นี่ฮอดลักนี่
ใช้
ลักนี่เด้
ลักอันใหม่หันบ่
ลักเขาโดย
แล้วก็ดึงไปทางไหนบัดนี้
ดึงตามทางนี่
เข้าไปพุ่นบ่
บ่แม่นดินเขาตัวนั้น
เอ้ามันฮอดไสอันนี้เนาะ
ฮอดลักตัวนั้นแกมาเพิ่น
ลักตอนนั้นแล้วโค้งมาฮอดถุงห้าโลทางแม่เพิ่นเฮ็ดถุงห้าโล
ถุงยังใหญ่แท้นี่พี่น้อง
ใหญ่เด้ ไปเบิ่งรถ
เนาะ เอ่อครอบครัวหนึงกินพอดีอิ่มโลดนี่เนาะ
จนลืมพุ่นแหละ
โดย อืม
เออหลายเดิ
เออ
โอ้พี่น้องเอ้ยได้หลายเด้อเนาะ
ได้รูปเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพากันยับออกหน่อย
ข้าเธอกันไหนจิตเจอนะว่า
รถเราบ่คือสูงแท้นี่เนาะ หรือว่าเจ้านูนขึ้นสูงบ่
แม่นเอาขึ้นนู้นนี่คือ
เออ
เจ้าคือเตี้ยเนาะ
เออ
เตี้ยได้รถเจ้าหนักเว้าเนาะ
คือว่าแล้วรถข่อยหนัก ไปทาง กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะพบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมเป็นเวลาประมาณเก้าโมงเช้าอยู่อ่าหน้าบ้านเฮือนซานของทางน้องปลาขึ้นกับบ้านอารวยใหญ่เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเมื่อวานนี้ก็ไปเยี่ยมไปยามทางน้องสาวเล่าพี่น้องเอ้ยที่ได้อ่าคลอดลูกใหม่ที่ว่าขาดเลือดนั่นแหละพี่น้องเนาะอ่าถือว่าทั้งแม่และลูกก็แข็งแรงดีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็วนเวียนมา หาทางน้องปลาก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะได้ยินว่ามีข่าวดีจากผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ อ่าพอดีกับบุเชียงกับ อ่ามีอยู่เขตหนึ่งอ่าอยู่ในเขต ลงมาเส้นนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็เลยแวะเข้ามาหาน้องเพิ่นก่อนเนาะพอดีกับทางบ่จันจะเข้ามาอีกแน่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยมารอท่าพอดีอ่าทางพ่อน้องเปลวก็สิมอบถุงยังชีพ ที่ทางผู้ใหญ่มอบหมายมาแล้วก็สิมอบให้ทางบ่จันนำพี่น้องเอ้ยจำนวนห้าชุด อ่ามอบส่งต่อเนาะเพราะว่า อ่าแต่ละครอบแต่ละครัวก็ยังเข้าไปยังบ่ฮอดจอดบ่ถึงอ่ามอบให้ทางทีมงานนำหั้นนะพี่น้องเนาะเอาถ้าว่าอ่าบ่จันมาก็แม่นมอบให้อยู่นี่แหละพี่น้องเนาะถ้าบ่มาก็แม่นรอแม่นอ่าคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามานี่พี่น้องเนาะเปิดภาพมา โอ้ เมื่อวานนี้บ่ได้เข้ามาเบิ่งเนาะมาเบิ่งก่อนมื้อนี้โอ้ ยังมันคือแตกไปนะนี่เนาะอันนี้ มันคือไปแบบนี้
แม่เฮากู
เอออันนี้ว่านไปแล้วมันติดแล้วบ่
โดย
โอ้โดยโดยอาสบายดี
สบายดี
อ่าทางน้องปลา อ่าเนาะอากาศลมแต่เช้ามื้อนี้เนาะ
โดย
โอ้โดยอ่ะบ่เชียงขอนี่ไม้เนี่ย อืมรถพักอันนี้เนาะ งามอยู่รอพักเรากันนี่พี่น้องเอ้ย อ้าเด้อ อืม ตอนนั้นเป็นผักหยังซะนั่นล่ะ
ผักหอม
ผักหอมบ่
โดย
เออ อ่าผักหอมอันใบอันนี้เด้ คือบ่เคยเห็นอันนี้
หิง
ขิงบ่
โดย
บ่แม่นขี้หมิ่นบ่
บ่แม่น
เอ่อเด็ดเบิ่งได้บ่นี่เด็ดลมเบิ่งได้บ่
ได้
อ๋อขิงมันเฮ็ดกินกับหยังอันนี้น่ะ
กินเมี่ยงก็ได้ กินส้ม
ขั่วหน่อไม้เนาะ
โดยในครัวหน่อไม้ได้
ขั่วหน่อไม้เด้นี่พี่น้องเอ้ยแบบนี้เนาะ
โดย
เออ อืมๆหอมๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืมเนาะอาใช้ทางพ่อเจ้าไปใช้สามื้อนี่
หั้นพอเฮามาแล้ว
อ๋อโดยๆอ่าฟังรออีกจักหน่อยเนาะได้ยินว่าทางเงินบ่จันเพิ่นก็สิเข้ามาหา
โดย โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะว้าเอ้าคือว่าอัน ทางหญ้าทางดอนเฮ็ดหยังน่ะเมื่อวานนี่น่ะ
เขาทางเขาอยากว่าว่าอยากเฮ็ดเรือนให้เฮานี่
ปลูกเฮือนใหม่บ่
โดย
โอ้เดี๋ยวๆอ่ะเดี๋ยวจังว่ากันอันฮดพักแล้วเหรอบ่
แล้วแล้ว
อืมอ่ะเดี๋ยวเอามานอกพี่ก็ได้ซั่น บ่อยแล้วบ่แบ่มื้อนี้
ยังฮอดสิบเอ็ดโมงพุ่นจังก้อย
สิบเอ็ดโมงคือเก่าเนาะ
โดย
โอ้แต่ก็โคบเลยแบ่แล้วนี่เนาะ พาไปเบิ่งในซะพี่น้อยเนาะ ใช้อันปุกหมองได้น่ะเนาะ
ปลูกบนนี้คันปลูกบนนี้บ่ได้ก็ไปมางเรือนเก่านั้น
อืม เดี๋ยวเลยอันที่เจ้าฮอดใช้สที่ดินเจ้านะ
ฮอดหลักดำนั้น นี่หลักนี่
ใช่
หลักดำนี่เลย
ไปพุ่นบ่
โดย
ไปย่างไปเบิ่งในจักหน่อยซะพี่น้อง โอ้แม่นเบิดเบิดบ่โชนี่นะ
โดย
อ่าอันอันนี้ทางเมื่อวานนี่บ่น้องอันนี้นะ
โดย
โอ้
นี่ฮอดหลักนี่
ใช่
หลักนี่เด้
ลักอันใหม่หันบ่
หลักเขาโดย
แล้วก็ดึงไปทางไหนบัดนี้
ดึงตามทางนี่
เข้าไปพุ่นบ่
บ่แม่นดินเขาตัวนั้น
เอ้ามันฮอดไสอันนี้เนาะ
ฮอดหลักตัวนั้นเกลมาเพิ่นพุ่น
ลักตอนนั้นแล้วโค้งมาฮอดไส
โค้งฮอดนี่
บ่แม่นลักตัวนั้นพุ่นบ่
บ่แม่น นี่
ลักหม้องเฮือนเขาเจ้าหม้องกงฮงอ่ะ
ฮอดหลัก กกไม้นี่เขาปลูกไม้นี่ฮอดพุ่น
อันหม้องเจ้ายืนอยู่นี่ก็แม่นบ่
แม่น
อันคอกอันแบ้นี่ก็แม่นบ่
แม่น ดินแม่พ่อเฮาหมด
เออ อ๋ออันคอกแบ้ไผสานี่นะ บ่ได้แม่นของเจ้าบ่
แบนี่เขาปล่อยแล้ว นี่แบนี่แบเฮือนอายเฮา
แบ้คือหน้าเจ้านี่เนาะ
โดย
อ๋อและอันเพิ่นมาเฮ็ดคอกแบ้อยู่นี้เนาะ
โดย
โอ้ บ่ตามบ่เชียงเบิ่งนี่ต้องแม่นลักตัวนั้นแหละต้องแม่นอยู่มุมนั้นนี่
โดย
เห็นบ่
โดย
มุมนั่นก็สิลึงขึ้นมาพี่นี่เนาะ
โดย
นี่ลักตัวนี้นี่
โดย
นี่พี่น้องประมาณ โอ้สาม ประมาณสิบปลายพุ่นจังเนาะหรือ ประมาณสิบเมตรหันได้อยู่เบิ่งนี่ คันมาปลูกอยู่นี่ก็ ดินมันบัดเนินตรงสิเนาะ
โดย
อ่าต้องเคนใหม่หรือว่า
ปลูกบนนี้บ่ได้ก็ไปม้างเฮือนเก่านั้น
ก็ดี อ๋อ หลังที่ว่าสองดังหันบ่
โดย
ม้างเลยก็
ม้างเฮือนเขาไว้เขานั่นเราเขานั่น
ม้างตัวเล่าเข้าหันเนาะตัวอย่างเดียวหัน
โดย โดย
อ่า และตัวอีกหลังตัวนี้นั่นบ่ได้ม้างเนาะ
โดย
อ๋อหลังใหญ่บ่สะหันทางเฮือน จักต้นล่ะ
เฮาบ่ฮู้คือกัน
เอายังท่านได้มีอันนี้บ่
โดย
อ๋อ โดยก็ได้คือกันอยู่หันกันเนาะ
โดย
ม้างตัวอันตัวหลังเข่านะมันก็ติดอยู่หน้าทางเลยเนาะ
โดยได้
อ่าติดอยู่หน้าทางแต่ว่าอยู่แถวนี้ก็ คือว่าแล้วเราต้องปรับปรุงอีกเนาะ
โดย
เคลียร์สถานที่ อ่า อ่านี่ก็คักอยู่ได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืมทางเนาะอันน่ะอันคอกตัวนี้ได้ซะเนาะ ของเลินเลินเจ้าบ่ดินปานนี้ก็
บ่แม่นนี่ดินเขา
เอ้าบัดเข้ามาสิเข้าไปทางใดซะยกตัวอย่างคือดินอันนี้เป็นดินตันบ่
<laughs> นั่นดินเขาแต่นั้นนี่ดินพ่อเฮา
อ๋ออันหม่องอันคอกที่ว่ากระเจ้าเฮ็ดหัวน่ะของกระเจ้า
โดย
ของเจ้านี่แม่นวิทย์มาแต่เสี่ยวมาสินะอีเนาะ
โดย
อันขุดอันนี้ได้ซะของไผอันนี้นะ
ของเฮือนตัวนี้
ฮะ
นี่เฮือนหลังนี้
เออเอ้าใช่นี่คือบ่มีหยังอันนี้
เขาถมยันเด็กน้อยตก
เอ้าคือว่าสิขุดเฮ็ดห้องน้ำคือสิว่าถม
เขาบ่ฮู้คือกัน
อืม
เฮือนเขา
โดยโดยโดย อ่าเอาเนาะจังว่ากันอันนี้คือ อ่าทางพ่อเจ้าก็ถามเรียบร้อยแล้วบ่
ถามแล้วดินเฮาเองนี่
อืมแต่ว่าถ้าปลุกอยู่นี่บ่ได้แม่นไปม้างตอนปลุกอยู่พุ่นเนาะ
โดย
อ๋อ โดยโดย ฮะบ่จันมาแล้วพี่น้องเนาะ
โดย
เดี๋ยวสิให้ทาง อ่าน้องปลาและจับเครื่องซอย พอสิเอาถุงยังชีพขึ้นรถให้ทางบ่จันนำ
โดย
อืม เอาเนาะกำลังเคลียร์สถานที่ อ่าเพราะว่าทางช่องทางเบาบินนี่นี่เพิ่นมาแจ้ง เรื่อง ที่ดินใช่บ่ล่ะ
ยังเฮายังบ่ฮู้เวลีบ่ได้มาหาเฮา
เอ้ากูเห็นในคลิปเนาะ แต่ว่าเจ้าบ่ได้ว่าเจ้าบ่ได้ติดตามคลิปเพิ่นบ่ซะ
เฮาติดตามแต่เข้า YouTube บ่ได้เฮาอยากให้เบาเสียงเฮ็ดซอยแน่ มาจังได๋
เข้า YouTube บ่ได้ใช้เอามาเบิ่งอยู่ฮะ
โดย
เออเอาปิดปิดปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อน
น่าเถอะ
เออใช้ได้อยู่บ่ โอ้สบายดีลูก โอ้ตัดผมใหม่แล้วเนาะ
เออ เอาไว้หน้าว่างห้วยกระทักแล้วจะมวยนึงในสัมภาษณ์น่ะ
อื
แกเว้ยกระทักแล้วแก
ม หนักแล้วนี่เนาะว่านี่ทางพี่น้องว่า พาน้องไว้ไปตัดผมนี่มารอบนี้ตัดเรียบร้อยเลย
<laughs> พอเฮาตัดแล้ว
เออ ไว้เกินไผตัดให้นี่นะ
นี่ค่ะ YouTube พอเฮา
อ๋อประตูจะบ่
โดย
โอ้ปัญหาแล้วนี่พี่น้องเข้า YouTube บ่ได้นี่ ในสั่ง Gmail ใหม่ อืม ได้อยู่บ่สัญญาณนี่ ตะกี้เจ้าก็ติดตามอยู่เนาะ
ติดตาม
อืม ได้แค่ว่ามันมันเด้งออก อ่า สิใช้เวลาเนี่ยจักหน่อยเนาะ
โดย
เออเอาเอาใส่พี่น้อง อืมใช่ อาจจะใช้เวลาเนี่ยจักหน่อยได้ อืม ฮ่าเนาะพี่น้อง อืมอืม มันบ่ได้นี่ก็สิ ต้องหาวิธีใหม่เนาะมันล่มเหลว ไปฉันเอาพละยางไปหาทางบ่จันก็ได้ปะ
โดย
ย่างไปพลิกก็ได้ เอาได้แล้ววันนี้เนาะ เรียบร้อยแล้ว
ขอบใจเด้อ
โอ้ยเรียบร้อยแล้ว อ่ากดเขาเบิ่งอยู่หาไปมาพลิกก็ได้ อ่าเห็นอยู่บ่เห็นเห็นช่องบ่เสียงอยู่บ่ นี่เขียนเจ้าต้องเขียนชื่อเจ้าเขียนหนังสือเป็นบ่
บ่เป็น
เพราะได้ย่างไปหาบ่จันเพิ่นก็ได้
<laughs>
พิมพ์ช่องให้เราก่อน อ่า โอ้ยเนาะแก้ช่องให้แล้วบ่จันเลย
ช่องไหนๆเนาะ
อัน หักหักไล่แล้ว อัน มันเร่งออก
นึกไอ้กระไนนึกไอ้กระไน
เพิ่นอยากเบิ่งคลิปรถ อันนี้
เออแบบว่า YouTube มันเบิ่งบ่ได้เห็นบ่
มันมันมันเด้งออก จีมิวนั่นเด้
สบายดีเนาะ
โดยเอาทางประตูนำเด้อประตูเด้อ
เป็นเพื่อนของน้องออนได้นี่เนาะ
สบายดีบ่
จะสบายดี
อ่ะไล่แล้วบัดนี้
ขอบใจ
ได้แล้วบ่
เบิ่งแล้วเบิ่งช่องข่อยเลย
เลย
<laughs>
<laughs> ไหนบอกว่า
เออเราเบิ่งบ่ได้เมื่อวานนี่
เออ
โอ้
เนาะเอาซะเนาะ
ต้อง ใส่ Gmail เข้าไปนิดนึงผูกบัตรนิดนึง
แม่นนั่นแหละ
อ่าน้องออนกันเคยเป็นคือกัน
อืม
เลย
เอาเนาะอัน
<laughs>
พอดีแล้วสะทางบ่จันมาแต่อันพอดีกันนี่ก็พูดคุยกับน้องเพิ่นเลาะเบิ่งที่ดิน
โดย
พอคร่าวๆแต่ว่ายังบ่ฮู้ปานใดดอกว่ากว้างส่ำใดในนี้ว่าสิ อ่า เป็นเฮือนเฮ็ดซานก็เลยถามเบิ่งคร่าวๆ
โดย
เนาะอ่ะเดี๋ยวจังว่ากันอัน มีแต่ว่าข้อยสิมอบถุงยังชีพให้เจ้าได้บ่จัน
ยังใบบ่มี
โอ้มอบถุงยังชีพให้
จำนวนจัก ห้าชุด
โอ้โดยโดย
พอได้ ไปแจกให้ทั้งพี่น้องเพราะว่า ต่างคนต่างไปให้ทั่วถึงกันแน่นะ
โดยได้ได้เนาะโอ้ยขอบมุกขอบใจแล้วสักพี่น้องเลย
โดย โดย
เนาะ <laughs> เออ
โดยเอารบกวนน้ำกันนี่แหละเนาะ
ใจ
ใช้
เออ
พูดแล้ว
หามซอยบ่
โดย
กันเด้อ
ไปเนาะ
เอาอันนั้นก็เครื่องที่เจาะลงนะ
อืมมา
อืมมีหยังนี่เนาะ
เข้าอาจารย์เลยเข้าครับเป็นถุงยังชีพชุดใหญ่
เออ
อืม
แบบใดก็สุดเพิ่นนี่
นี่แหละ ตัวนี้หนึ่งตัวนี้หนึ่งเป็นเป็นชุดนะอาจารย์
อ๋ออันอันเข่านี่อันนี้อันนึง
เข่านี่หาแล้วก็ตัวนี้ก็หา
อันนี้หนึ่งนี่เป็นเป็นชุดหนึ่งนี่เนาะ
โดย
อ้าวหลายเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
อืมได้แล้ว
เนาะ นี่กันเด้อขออนุญาตเด้อ
อืมเอาเนาะ
เอ๊บ สอง สาม สี่ ห้าเนาะ
หา ตัวนี้บ้านนี่
เข่าถุงจะได้บ่เชียงนี่
ฮะ
ถุงจักโลนี่
ถุงห้าโลทั้งแม่เป็นเฮ็ดถุงห้าโล
ถุงยังใหญ่แท้นี่พี่น้องเอ้ย
ใหญ่เด้ จะเบิ่งรถ
เนาะ เอ่อครอบครัวหนึ่งกินพอดีอิ่มโลดนี่เนาะ
จนลืมพุ่นแหละ
เลย
เออหลายดิถุงยังชีพแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
<laughs> เออ
เนาะอันนี้ก็ห้าเนาะ
หาคือกัน
โอเค อ๊บอ๊บ
อ่า
เอาไปเลยบ่
ทาง เออเดี๋ยวได้ให้เพิ่นนับก่อนอ่าเนาะนี่บ่จ้านี่ตัว
ขึ้นรถ เออ
สี่
นี้ก็ได้นี่
อ๊บ
เอาเอาแหละเนาะห้าคนห้าครอบครัว
คนคนไปช่อยนะ
อ่าไปเนาะ
จอนตั้งรัดกี่
<laughs> ขึ้นรถตัวนั้นก็ได้ โอ้
อ่า
เห็นแล้วเลย ได้หลายเด้อเนาะ
ได้รูปเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพากันยับออกหน่อย
ข้าเธอกระไหนจิตเจอก่อน
รถเราบ่คือสูงแท้นี่เนาะ หรือว่าเจ้านูนขึ้นสูงบ่
เนี่ยเราขึ้นนู้นคือ
เออ
รถเจ้าคือเตี้ยเนาะ
เออ
เตี้ยได้รถเจ้าหนักว่าเนาะ
คือว่าแล้วรถข่อยหนัก
โอ้ยพี่น้อง
เออ
เออเอา
และจัดแจงเอา
บ่ได้แจกช่วยกันค่อยก็มีแต่ผ้าห่ม
โอ้ยเนาะ อันนี้พวกพ่อ
ผ้าห่มเข้าบ่มี ปึ๊บ อืม พุ่นแหละสิพาให้น้องปลาขึ้นไปแจกอยู่ทางบ้าน น้องสาวเล่าพุ่นแหละ
โดย
เนาะว่าสิ พาน้องไปอยู่มื้อนี้ไปอยู่บ่
ไป
อยากไปอยู่บ่
อยากไป
เออ
เออ
ไปเฮินเฮินมา
เออเพิ่นอันชื่อนี่แหละก็ลูก
ซื้อนี่ได้ก็
ชาวมา
น้องมา
น้องมา
อืม
อยู่บ้าน
เบิดแล้วลูกเบิดแล้วเนาะ
อยู่บ้านหัวรัว
<laughs> ปิดปิดท้ายใช่ไหมนะ
ผู้ชาย
เออ
ได้มา
บ้านห้วยรัวพุ่นเนาะ
วันหอยรัว
เจ้าก็ได้ไปเยี่ยมลูกอยู่บ่
ไปรู้สองสามเทื่อแล้ว พ่อก็ได้ไปแหละ มีแต่คือว่าแล้วพ่อก็นักอายแล้วอยู่มันมันอยู่กับมันเด้มีแต่ให้ลูกสาวแล้วไปเบิ่งไปแยงไปจับไปบายเลย
เออ
อืมอืมอืม
ตั้งตั้งแต่อันมือคลอดมานี่ยังบ่ทันได้ไปจักเทื่อบ่พอ
พอนะ
ไปไปเยี่ยม
พอได้ไปสองเทื่อแล้ว
ไปสองเทื่อแล้วเนาะ
เจ้า
แต่มันไกลแน่เนาะ
น่าจะ
โอ
ระยะทางขี่รถไปก็
้ไกลเด้
นี่พอเพราะว่าขี่รถมันโบชำนาญปานใดเฒ่า
ไกลเติบเด้
แม่น ค่อนข้าง
มีแต่คนย่องเราว่ายังหนุ่ม
เป็นเสือ
เนาะ
เอาหกสิบเท่าไรก็พอ
ไอ้เว้ย
หกสิบสอง
ดังกดตาป่ะ
อ่าน
อ๋อสมัยสงครามพ่อก็ใหญ่แล้วทำทำผู้นี้แล้วนี่ทำผู้นี้แล้ว
เยอะดังกดทำไม
อ่า
เออ
อันหกสิบแปด ใหญ่แล้ว
เออ
หกสิบแปดแล้ว
คนละหกสิบสองปีเลยพี่น้องเลยเนาะก็ถือว่าสมควรได้นี่ กลัวฮอดอัน แม่พ่อว่าจันอีกได้นี่พี่น้องเลยเนาะ
ป้าชู ลงมามา
ถือว่านุ่มเนาะ
แต่ว่าเรายังหนุ่มเลย
เพราะว่า สุขภาพแข็งแรงดีบ่ได้เจ็บไข้
เออ
นั่น
โดยโดย
ติงยาจุเตนอจะผ่านไป
อืมใช้อันน้องปลาไปใช้ใช่
หลายขนาดป่าดพี่น้องนิดหน่อยเนาะ
อ่ะไล่ก็บ่ได้เขามักเบิ่ง
อืม
เออ
อืม
เมียเบิ่ง
อย่าเขาและอย่าเพิ่นและเนาะ
เออ
ใช่ตะกี้ป่า
เพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
จักเขาเลิกแล้วสำนีเลิกแล้วสำ
โรงเรียนอยู่ทางไหนโรงเรียนบ้านเจ้า
ภาคทางหมดแล้ว
เออ
โอ้ยชนได้เขาเงยพดหน้า
เออใช้อันน้องปลาไปใช้น่ะไม้อัน
เป็นเยอะเว้ย
เอาเอาเสื้อ
เพราะว่าไม้อยู่เทิงน่ะเด้เขาเจ้าว่า มันบ่ได้
ฮ้อนอยู่มื้อนี้เนาะฮ้อนแต่เช้าอยู่มื้อนี้
อืม
จุดเป้า
แต่ว่าอากาศลมๆเย็นๆอยู่ ว่าไปว่ามาอยู่พี่น้องเลย
อ่าฮะ
ได้อยู่ดอกซำนี้
อืมเอาเอาแหละก็มันใช่นี่เนาะเดี๋ยวรอทางอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไม้อยู่รับน้องปลาเพิ่นขึ้นไปยังอันนี้เนาะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะอย่าว่าเราเว้า เนาะเอาลงมาเลยพี่น้องเนาะ อืม
โอ้ตัดทรงผมใหม่บ่หมอน้อยนี่
ตัดได้ได้บ่จันเนี่ย
เบิ่งมาพี่มาพี่
อาจารย์
อ๋อเท่ตัวบาดนี้พี่น้องเอ้ยโอ
รอเลย้เนาะ
ใครตัดให้นี่
พอได้แล้วตัดให้ตัดเช้านี่
บ่ โอ้เบิ่งหั่นอ้าตัว ทรงเป็นทรงกระโปรงเนาะทรงกระโปรงข้าว
<laughs>
เออแล้วว่าบ่ได้เอาลงเตอมาซะเนาะสิตัดให้ดอก
แม่นนั่นแหละ
ถ้ามาลงเตอมาแล้วว่าตัดให้นี่โอ้ย ขี้ไล่กว่าเก่าอีก
เนาะเอาสักแป๊บนึงเนาะอันกินแล้วบ่ข้าวน้ำนะ
กินแล้ว
กินแล้วบ่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวอัน อ่าบ่เชียงไปเอาอัน สิ้นแห้งมาให้บักหลาก่อนแป๊บนึงพี่น้องเลย
เนาะพุ่นเขาห่มพุ่นปากเขาห่มพุ่นเขาเที่ยงพุ่น
เข้ามาพี่ก็ได้ มาโหลดบ่เชียงพี่ก็ได้
ห่มกัน
อึบอ่า เอา วิตามิน มีเจลมานำแต่ข้าวบ่มีเด้อ
โดยขอบใจขอบใจ
เอาดูอ่ะ มีอยู่ห้าไม้พี่น้องเป็นสิ้น
ขอบใจเด้ อ
อ่าอยู่น้ำผู้ที่กินข้าวกินนี่แล้วนะบ่จันห่านเอ้ยอารมณ์ดี เดี๋ยวมาฝากเอาดูอ่ะ
ขอบใจก่อน
เอ่อล้างมือหน่อยเด้อบ่กินข้าวหน่อยเด้อ
โดย <laughs>
เพิ่นพ่อหมู่อยู่สี่เนาะ
หมู่ละลายเนาะ
อยู่พุ่นกับหมู่หลายอยู่อยู่พี่กับหมู่หลาย
อืม
นะ
เออสบายอยู่ดอกเด็กน้อย
หมู่ครู
เออติดอยู่เพิ่นติดอยู่ไปทางใดกัน
อืม
เขาคนง่ายอยู่หมอน้อยเพิ่นนี่
แต่ใส่ก็ง่ายเนาะ
เออ
เราก็บ่ดื้อแล้วก็เราก็จักควมนำอีกเด้เนาะ
บ่ดื้อได้อยู่กับอยู่ได้บ่บ่เล่นบ่ดื้อธรรมดาอยู่
อ่า ควมอยู่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเนาะเดี๋ยวอันมาพี่ก็ได้บ่จัดเนี่ย อ่าเดี๋ยวคุยกับทางนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อันนี้เนาะบ่เชียงเป็น เอ่อถุงยังชีพของ อ่าผู้ใหญ่ใจดีทางไหนเนาะ
อ่าทาง อ่าเมเมเตียเด้อ
โอ
เม้เตียจากฝรั่งเศส
โอ้โดยโดยพี่น้อง
อ่าพร้อมครอบครัวและก็ทางญาติพี่พี่น้องเพิ่นที่ได้ อ่าช่วยกันถือว่าใช้เวลานี่หลายแล้วบ่จันเด้
อืม
แต่เป็น เงินนี่ก็โอ้หลายนะเบิ่งนะ
เออ
เจ็ดสิบห้าสุด
ก็ ข้าวเอ่อข้าวเป็นข้าวสารอีกว่าเนาะ
ข้าวสาร
แล้วก็ถุงหนึงนี่มันก็
ถุง
อันนั้นอีกพี่น้องถุงใหญ่อีกเนาะ
ถุงใหญ่และเท่าที่เคยเจอมาพออยู่
อันนี้เพิ่นเฮ็ดมาให้ เลยบ่หรือว่าเจ้ามาเฮ็ดเอง
บ่ทางแม่เพิ่นจัดให้เองเขาไป
โอ
ไปรับเอาอ้ยู่เฮือน
ไปรับเอาอ่าแบบนี้เลยเนาะ
แม่น
รวมมูลค่านี่ก็ประมาณสองแสนกว่าพุ่นแล้วนี่พี่น้อง
นี่แน่นี่ สองแสนปลายเนาะสามแสนพุ่นแหละ
อืม
เพราะว่า
เฉพาะถุงหนึงนี่เนาะ
แต่มีมันก็ปลายแล้วเนาะ
นี่มันก็แสนกว่าแล้วนะ
อืม
อยู่บ้านเฮา
กับแล้วกับข้าวเหนียว
เออ
ข้าวเหนียวกับเพิ่นเฮ็ดถุงห้าโล
โดย
กินแล้วยังบ่พอแล้วก็ไล่ใส่ถุงอีก
แม่นถุง
เนาะ
เอ่อกับกระสอบนี่ก็ใช้ได้ต่ออีกเนาะ
ใส่เลยต่อ
เอ่อแล้วก็ตัวนี้ก็ใช้ได้ต่ออีก
อืม
พี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่นแหละเนาะก็มอบไปแล้วหลายครอบครัวแล้วบ่จันเลย
อืม
ก็ได้ อ่า อยากมอบให้เจ้านำเพราะว่าเอา
โดย
บุญเอากุศลนำกันแบ่งซอยกันนั่นแหละ
โดย เนาะก็สาธุนำหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่จันก็เอ่อสิไปมอบหมายให้แก่คนที่เพิ่นขัดสนแล้วกันเนาะพุ่นแหละจักสิถูกหมู่บ้านใดแน่แหละพี่น้องเอ้ยทางบ่จันก็สิ
อ่า
อ่าจัดสรรให้เหมาะสมที่สุดแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะก็ก่อนอื่นเนาะทางบ่จันก็ขอขอบมุกขอบใจเด้อเนาะทางแม่เตี้ยเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นอยู่ทางฝรั่งเศสก็เพิ่นมีจิตใจเมตตาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเนาะก็โดยฝากให้อ่าทางช่องของพวกเฮาเป็นสะพานบุญให้เนาะก็ขอขอบมุกขอบใจขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเนาะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจเด้อเนาะแม่เตี้ยเด้อเนาะพร้อมด้วยครอบด้วยครัวทีมงานของเพิ่นเบิดสุผู้สุคนก็อายุมั่นขวัญยืนเนาะค้าขายง่ายมือขอให้สะดวกสบายเนาะขอให้พ้อแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปีใหม่ก็ใกล้สิมาฮอดแล้วเนาะก็ขอให้อ่าพบพ้อแต่สิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆเข้ามาเด้อเนาะตลอดปีตลอดไปเนาะสาธุเนาะโดยขอบใจแม่เตี้ยหลายๆเด้อ
อ่า อ่ะเนาะอันนั้นก็เอาบุญเอากุศลนำกัน
แม่น
อ่าส่งสะพานต่อนำกันอีกเนาะ อ่าถ้าขึ้น
ขอขอบใจทั้งบ่เสียงนำ
โดย
ที่แบ่งให้อ่าแบ่งปันให้เดี๋ยวก็สิไปส่งต่ออีกเนาะ
แม่นแบ่งปันก็หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่าถ้าขึ้นมาเหนือถ้าบ่มีถุงยังชีพนี่ก็ก็หนักใจอยู่เพราะว่าเราบ่ฮู้ว่าสิจัดแจงแบบใดหั้นนะ
นะ
อันนี้ทางแม่เพิ่นจัดแจงมาให้ก็เลยโอ้ยมองเห็น อ่าคุณค่าแบบกุศล หลายดีโดได้พี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่าทั้งนำทางบ่ยาวนำทางบ่ยาวก็มีอยู่เจ็ดแปดชุด
โอ้
แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ขึ้นมา
อืม
อ่าว่า
เพิ่นยังเอ่อเข้าหาน้องแตวอยู่เนาะ
โดยยังอยู่
อ่าเขตน้องแตวเพิ่นยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางทางนั้นก็ได้
เขตน้องแตว อืม
อ่าแบ่งปันกันไปเนาะบ่ว่ากันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทางใด
โดย
ได้ก็ทางนั้นก็ไป
อืม
หลายคนอยู่เด้เฮาก็ได้เนาะ
แบ่งกันเนาะหลายทิศหลายทาง
แม่น <laughs>
เออเอาซะเนาะหันละตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยจังว่านำกันอีกเนาะนี่มีแต่ลาพี่ลาน้องก่อนบัดนี้เนาะ
โดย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 
เอ
เจอกันใกล้อยู่
อเออบัดนี้ท่องชวนละบัดนี้
<laughs>
<laughs> เอาซะเนาะอยู่ดีมีแห้งเด้ออ่ะเนาะ
โดยโดยโดย
สบาย
โดย
เนาะขอบใจหลายๆ
ดีขอบใจ
โดยโดยโดยเอาเนาะทางประตูนำเนาะ
ขอบใจหลายๆ <laughs>
<laughs>
เออ
โดยโดยอ่ะมื้อนี้ก็น้องๆเพิ่นเนาะคือ หลายเนาะบ่ได้ไปโรงเรียนบ่หรือว่าจังใดเนาะ
เพราะว่าเด็กน้อยส่วนหลายนี่เพิ่นบ่ค่อยได้เข้าได้อยู่ที่
อืม เนาะ
แม่นส่วนหลายบ่ได้เข้าปานใดเพราะมันยากข้ามทางเด้
โดยโดย ยากเนาะ
จ้ะ ข้ามทางแล้วพ่อแม่เขาเป็นห่วง
เนาะ โดยโดยเอาเอาละเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามอบถุงยังชีพอ่าส่งต่อเอาบุญเอากุศลนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าติดตามรับชมเบิ่งนำกันอีกเนาะทางหมู่เสียงก็ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ว่าคลิปนี้เนาะจังใดก็ขอมกขอบใจขอบบุญขอบคุณ อ่าทางเมเตีย พร้อมครอบครัวเด้อเนาะขอมกขอบใจเนาะแม่อ่ามอบหมายมอบงานให้ในครั้งนี้เนาะจังใดก็ขอให้บุญกุศลเกิดแก่ทั้งอ่าครอบครัวแม่และก็ทั้งญาติพี่พี่น้องเด้อสุขุสุคนเด้อเนาะเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ตลอดและปลอดภัยอ่าธุรกิจการงานการค้าการขายเนาะบ่ว่าสิธุรกิจการงานหยังก็ขอให้ราบรื่นโชคมานร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะให้พบพ้อแต่ อ่าสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวเนาะ อ่ะมีแต่ว่าคลิปนี้ลาไปก่อนพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้สบายดี